สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้องมื้อนี้พาเข้าครัวคือเก่า ทำข้าวต้ม ทำข้าวต้ม ส่วนผสมของเฮาพี่น้อง ส่วนผสมของเราก็เหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้อง ไข่ ไข่ที่สิเอาไว้สิที่หลังเด้อพี่น้อง เอาไว้ที่หลังหลังจากข้าวต้มข้าวต้มหรือว่าพวกผักมันเปื่อยแล้ว หมู หมูบดจ้า แล้วก็ แครอทแครอทหั่นแล้ว มีตับหมูน้ำพร้อมพี่น้อง ตับหมูก็สิ ตับหมูเอาไปลวกซะก่อนแล้วก็มาหั่นหั่นให้มันละเอียด ใส่พร้อมไข่ ใส่ก่อนบ่ได้เพราะว่าตับมันสิแข็ง ฟักทองเฮาก็หั่นแล้วพี่น้อง ฟักทองนี่หั่น หั่นแว่นแบบใหญ่ก็ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเปื่อยง่าย แล้วก็ กวางตุ้ง ผักกวางตุ้งพี่น้อง กระเทียม ปกติคันมีไอ้รากผักชีก็ใส่ได้พี่น้อง แต่ว่าของเฮาบ่มีรากผักชีใส่แต่กระเทียม อันดับแรกเฮาก็สิ จุดไฟได้พี่น้อง ตั้งหม้อไว้แล้ว สิปรุง มีเกลือ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส สามอย่างแค่นี้พี่น้อง แต่ว่าสิเอาเกลือลงก่อน เพราะว่าเราสิเอาหมูลง ดับกลิ่นคาว ตามด้วยกระเทียม กระเทียมก็ดับกลิ่นคาวพี่น้อง หมูนี่ บางคนก็สิใส่ตอนหม้อเดือดเนาะพี่น้อง แต่ว่าอนุชิต ยายนุ ผู้เดียวกันพี่น้อง ช่องพาม่วน ช่อง ช่องแม่นุพาม่วนสิใส่หมู ก่อนหม้อเดือดเพราะหยัง เพื่อว่าสิบ่ให้หมูมันจับเป็นก้อน มันสิให้มันเอ่อละลายไปในน้ำ หมู หมูบด คันเราใส่ตอน ตอนหม้อเดือดมันสิจับเป็นก้อนแล้วมันสิแข็ง ต้องใส่ตอนนี้ตอนหม้อบ่ทันเดือด เราก็ช้อนคนๆพี่น้อง มันไอหมูจังสิได้จับโต แครอท แครอทเราสิใส่ก่อนหมู่จำพวกผัก เพราะว่าแครอทนี่มันสิเปื่อยยาก กับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ กวางตุ้ง แต่ว่านี่ใส่ก่อน ใส่ก่อนหมู่สักประมาณ ห้านาที ตับนี่เราก็เอาลงไปลวกก่อนพี่น้อง ลวกพอประมาณอย่าให้มันแข็ง เราจั่งสิซอยง่าย ไข่ ไข่นี่เราก็สิตี ตีผสมน้ำจักหน่อยเด้อพี่น้อง แต่ว่าเราใส่ทีหลังให้ผัก ผักทุกอย่างที่มันเปื่อย ผักทุกอย่างมันเปื่อยแล้วเราจะเอาไข่ใส่กับไอ้ตับ น้ำที่เราต้มสุกพี่น้อง เอาใส่จักประมาณ เอ่อ เศษสามส่วนหนึ่ง คือไข่สาม น้ำหนึ่ง เพื่อให้ไข่ ให้ไข่มันบ่ไอ้จับโตแล้วก็ให้ไข่มันนิ่ม เวลาเราใส่หม้อ ผักทุกอย่างพร้อมมาลงพี่น้อง หม้อมันเดือด เพราะว่าเราใส่ไอ้แครอทไปแล้วประมาณห้านาทีสิบนาที เราใส่กวางตุ้งไปเลย ใส่ฟักทองพี่น้อง ทุกอย่างเฮาต้มเฮาเฮาต้มให้มันไอ้ต้มตุ๋นไว้พี่น้อง ต้มตุ๋นให้มันเปื่อยแล้วเฮาจั่งมาเอาข้าวข้าวที่เฮาหุงใส่อีกรอบหนึ่ง รสชาติมันก็สิออกมาคล้ายๆแกงจืดเด้อพี่น้อง ข้าวต้มสำหรับเด็กก็ได้ผู้ป่วยก็ได้คนแก่สิใส่สิใส่ผัก เพราะว่าใส่ผักหลายๆ ใส่ผักเยอะๆ เพราะว่าคนป่วยบ่ได้ออกกำลังกาย ผักสิช่วยย่อยอาหารแล้วก็สิได้ระบายดี คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า เดี๋ยวมามาเบิ่งตอนสุดท้ายตอนที่มันเปื่อยแล้ว เอ่อ ได้ที่แล้วอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้าชมคลิปค่ะ